สวัสดีทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับวิต้านะคะ หลังจากหายไปนานคิดถึงทุกคนมากเลยนะ เออ ก็ไม่สบายนะคะ เพราะว่าอากาศมันเป็นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ทำร้ายร่างกายมนุษย์ต่างดาวเหลือเกินนะคะ แล้วก็ไปนอนคิดมาด้วยระหว่างนี้ว่า เอ้ย ตั้งต้นมาจะทำคอนเทนต์ที่มันมีสาระให้กับทุกคนนะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์อะไรเงี้ย แล้วก็เลย อ่ะ งั้นเรามาทำคอนเทนต์ที่มีสาระกันเถอะ โดยวันนี้นะคะ ก็จะมาพูดถึง สาม ข้อใหญ่ๆที่คนที่กำลังจะไปสัมภาษณ์งาน หรือว่าแคนดิเดตนี่แหละ เขามักจะลืมหรือว่าทำผิดพลาดนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่บอกเลยนะว่าน่าเสียดายมากนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำสามข้อนี้เนี่ย จากที่ผลการคุยมาหรือว่าภาพลักษณ์ firstimpression เนี่ยที่น่าจะดีมันจะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะคะ ก็จะดูแบบ โอ้ คนนี้เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องบอกก่อนว่า ก็อันนี้นะครับเป็นข้อมูลทั้งหมดจากประสบการณ์ตรงของผมเลยครับ ซึ่งผมทำงานในบริษัทเอกชนนะครับ ที่จะเรียกได้ว่ามีคนอยากร่วมงานด้วย มากที่สุดติดท็อปมาแล้วนะครับ หนึ่งในสิบ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ลองเอาไปปรับปรุงหรือว่าเอาไปลองใช้ดูนะครับ ว่าเออมันจะได้ผลไหมจะได้รับกระแสตอบรับที่ดีไหมมีคนแบบว่าเรียกเข้าไปสัมภาษณ์รอบลึกๆเพิ่มขึ้นไหมนะครับสำหรับถ้าเกิดว่าคุณเองก็เป็นคนที่เคยสัมภาษณ์คนอื่น หรือว่าเคยถูกสัมภาษณ์ แล้วก็มีประสบการณ์ที่มันแบบแปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคำถามที่แบบว้าวเร้าใจอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เอามาแชร์กันได้นะครับสำหรับประสบการณ์การสัมภาษณ์คนนะ ก็น่าจะเป็นหลักร้อยได้แล้วแหละนะคะ อืม เอาละสำหรับข้อแรกที่คนมักจะทำผิดพลาดคือ หนึ่ง การแต่งกายนะคะ การแต่งกายเนี่ยเราแต่งตัวใส่สูทผูกไทมันไม่ใช่ว่าผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถามว่าถ้าเกิดว่ามันจะดีกว่าไหมถ้าเราแต่งตัวเหมือนกับว่าเราเป็นคนในองค์กรแต่สุภาพขึ้น อ่า หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจนะว่า เอ๊ะ ทำไมล่ะ ทำไมถึงไม่แต่งตัวให้สุภาพเรียบร้อยไปเลยแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อย เท่าไปเลยตั้งแต่แรกถูกไหม จะบอกว่าอันเนี้ยคุณลองคิดภาพดูนะว่าสมมติว่าคุณไปสัมภาษณ์งานใช่ไหม คุณคิดแค่ว่าเออมันต้องใส่สูทผูกไทจัดเต็มใช่ไหมคะ แต่แต่แต่อย่าลืมนะว่าวัฒนธรรมองค์กรแต่ละที่มันไม่เหมือนกันค่ะ บางที่ที่เขาทำงานอ่ะ เขาอาจจะเป็น developer อย่างเงี้ย ก็คือเป็นผู้พัฒนาอะไรเงี้ย เขาอาจจะใส่แค่เสื้อยืด ถูกไหม อันเนี้ยเป็นวัฒนธรรมของเขาที่เขาก็แต่งตัวกันเรียบๆง่ายๆถูกไหม อืม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเกิดใส่สูทผูกไทไปแบบจัดเต็มเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เกิดความกดดันว่าคุณไม่ใช่ส่วนหนึ่งขององค์กร อ่า อันเนี้ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตวิทยาทุกคน คือถ้าเราอยากให้เขารู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนะ ทางที่ดีนะคะ อันนี้แนะนำเลยนะว่า อย่าเพิ่งตัดสินใจไปเองว่าเราจะต้องไปขั้นแบบ maximum ในการแต่งตัวนะคะ ตอนที่ HR โทรมาถามเราเนี่ย ก็สามารถถามเขาไปได้เลยนะว่า เออเนี่ย ขอโทษนะครับ วัฒนธรรมองค์กรเนี่ย เออส่วนมากเขาแต่งตัวกันประมาณไหนครับ แล้วเราก็แค่ทำให้สุภาพขึ้นอีกหนึ่งเลเวล แต่ว่าเขาบอกว่า อ๋อ casual ค่ะ ก็ส่วนมากก็แต่งตัวตามสบายเลย อ่า อันเนี้ยก็รู้เลยว่า อืม ใส่สูทผูกไทเนี่ย มันก็จะดูหนักเกินไปถูกไหม ก็แค่ใส่เสื้อยืด แล้วก็ใส่ตัวสูทด้านนอกเป็นแบบสูทลำลอง อันนี้ก็จะดู casual and smart ค่ะ แนะนำเลยนะ อ่าสำหรับข้อที่หนึ่งก็ผ่านไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะพอ get ภาพเนอะ เอาละค่ะ สำหรับข้อที่สองนะคะที่ทุกคนมักจะอาจจะเข้าใจผิดหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขินก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็คืออาจจะไม่กล้าถาม HR นะคะว่าเออ flow การสัมภาษณ์เป็นยังไงนะคะ อันเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบสำคัญมากเลยนะคะทุกคนว่าการที่คุณถามว่า flow การสัมภาษณ์เป็นยังไงอะทำให้เรารู้ได้ว่าเราต้องเจอกับใคร แล้วก็คนที่เราจะต้องพูดคุยด้วยอะใช่คนที่เราจะต้องเจอที่ทำงานไหมหรือว่าเขาทำงานตรงกับเราหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าเราเข้าไปมันก็อาจจะไม่ได้มีช่วงเวลาให้ถามกับคนที่คุยขนาดนั้นนะอาจจะมีการ awkward นะต้องเผื่อไว้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ถามไว้เลยนะว่า แล้วมี flow การสัมภาษณ์เป็นยังไงครับ มีกี่รอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องสวัสดิการอื่นๆ ก็สามารถถามไว้ได้เลยนะคะ ที่ช่วงนี้โดยที่ไม่ต้องไปรู้สึกว่าเอ่อเขาจะดูว่าเราเห็นแก่เงินหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ยิ่งคุณถามละเอียดเท่าไหร่เนี่ย คุณก็จะสามารถมีข้อมูลไว้ตัดสินใจได้มากเท่านั้นนะคะ ทางที่ดีนะ เราควรจะติดต่อกับ HR นะคะ เท่าที่จำเป็น เพราะฉะนั้นในเมื่อเขาให้โอกาสเราถามแล้วเนี่ย ก็ถามให้เต็มที่นะคะ จัดไปเลย แล้วก็อันสุดท้ายค่ะที่คนน่ะมักจะพลาดกันบ่อยที่สุดในวันที่มาสัมภาษณ์และในห้องสัมภาษณ์นะคะ ก็คือขอแนะนำตัวอ่าขอแนะนำตัว อันเนี้ยจะบอกว่าทุกคนที่มาสัมภาษณ์อะค่ะ ก็จะมีเวลากำหนดถูกไหมว่าโอเคเรานัดกันตั้งแต่ตอนนี้ถึงตอนนี้ เพราะว่าพี่คนที่มาสัมภาษณ์เองอะเขาก็จะมีช่วงเวลาเหมือนกันว่าเขามีเวลาให้เราทั้งหมดกี่ชั่วโมง สมมติว่าหนึ่งชั่วโมง แล้วอยู่ๆพอเราเข้าไปในห้องสัมภาษณ์ปุ๊บเราขอแนะนำตัวเลยอะอ่าทางฝ่ายผู้สัมภาษณ์เองอะเขาก็จะรู้สึกไม่ดีที่จะเบรกเราถูกไหมคะ แล้วเขาก็ต้องปล่อยให้เราแนะนำตัว อันเนี้ยเป็นเป็นเรื่องจริงเลยนะสำหรับคนส่วนมากที่ค่อนข้างสุภาพ ก็เขาก็จะไม่เบรกผู้สมัครค่ะ เขาก็จะปล่อยให้ผู้สมัครพูดไป แต่ยิ่งเราใช้เวลาไปเท่าไหร่ ตั้งต้นทุกคนมีหนึ่งชั่วโมงเหมือนกัน แต่ว่าเราอ่ะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงของเราอ่ะผ่านไปกับการที่เราพูดแนะนำตัวเองจากบทของรีซูเม่ อย่างที่หนึ่งเลยว่า ตอนที่เราได้โอกาสเข้ามาสัมภาษณ์แล้วเนี่ย คนที่สัมภาษณ์เราอะค่ะ เขาต้องผ่านตามาแล้วว่า เออ คนเนี้ยน่าจะโอเคแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อว่าเขาอ่านเรซูเม่เรามาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้รอให้เขาถามเราก่อน หรือว่าให้เขาเล่าของเขาก่อนว่า flow ของเขามีการแนะนำยังไง แล้วก็พยายามจับประเด็นว่าเขาถามตรงไหนเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ตอบคำถามตรงนั้นที่เขาถามให้ดีที่สุด อย่าใช้เวลาอันมีค่าของเราไปกับการพูดข้อมูลที่เรารู้อยู่แล้ว ให้พยายามเจาะเพื่อหาว่าเขาอยากรู้อะไรแล้วจะได้รู้ว่างานจริงๆเราจะต้องเจอกับอะไรนะคะ เพราะว่าเราไม่มีทางคิดภาพออกหรอกว่างานต่อไปที่เราต้องไปทำกับพี่เขาเนี่ย เอ่อ มันจะเป็นยังไงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็ได้แค่คิดตามจากสิ่งที่เขาถามนี่แหละ เพราะฉะนั้นให้พยายามดูให้ดีว่าที่นั่งอยู่ตรงนั้นมีใครบ้าง แล้วก็ถามเขาไปเลยว่าในตอนสุดท้ายหลังจากที่เขาให้ถามแล้วว่า เอ๊ะ ผมจะต้องทำงานกับใครครับ จะต้องเจอใครบ้าง แล้วก็อันนี้เป็นการคุยกับลูกค้าไหม และอันนี้ทีเด็ดค่ะ ที่แนะนำให้ถามเลยนะ สำหรับคนที่ไปสัมภาษณ์คือ ตำแหน่งที่เปิดนี้ ทำไมถึงรับครับ อ่า อันเนี้ยหลายๆคนนะคะ ที่อาจจะไปสัมภาษณ์มาเยอะเนี่ย อาจจะ อาจจะรู้นะ แต่ว่ามันเป็นคำถามที่อันนี้เพิ่มเติมจากสามข้อนั้นนะ ก็คือเป็นอะไรที่อยากแนะนำจริงๆว่าให้ถามนะคะว่าทำไมเขาถึงเปิดตำแหน่งนี้ เพื่อที่เราจะได้รู้ได้ว่าแนวทางอนาคตของบริษัทหรือกระทั่งตำแหน่งของตัวเองอ่ะ มีแนวทางเติบโตแค่ไหนนะคะ เพราะว่าถ้าเราถามแล้วเขาเกิดบอกว่า อ๋อ คนเก่าลาออกไป มันก็มีความเป็นไปได้ที่ อ่า เอ หรืองานมันไม่ดีหรือ อ่ะ เขาลาออกอะไรเงี้ยก็อาจจะได้คิดนะคะ แต่ว่าถ้าเขาตอบว่า อ๋อ อันเนี้ยขยาย ขยายตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แปลว่า อู้ บริษัทนี้ก็แปลว่า โอ้ มีอนาคตนะ อะไรอย่างเงี้ย แปลว่า เฮ้ย น่าจะทำงานด้วยได้นะ อะไรอย่างเงี้ย น่าจะไม่ได้มี negative result นะ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างนึงนะคะ ที่อยากให้ทำกันเลย อันนี้แถมเลยก็คือให้พยายามสังเกตว่าคนที่มาสัมภาษณ์เราอะค่ะ เขามีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะ เขามีอาการเป็นยังไง สีหน้าเขาดูเหนื่อยดูเพลียไหม เพราะว่าคุณอย่าลืมว่าคนที่มาสัมภาษณ์เขาคือคนที่ทำงานอยู่ที่นี่อยู่แล้วเนอะ ไม่ว่ากริยาท่าทางหรืออะไรที่เขาแสดงออกมากระทั่งทัศนคติเนี่ย มันก็บ่งบอกได้เลยว่าที่ทำงานแห่งเนี้ย ที่เรากำลังจะไปร่วมงานด้วย อ่า มันเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำเลยว่าให้ตั้งใจสังเกตคนที่มาสัมภาษณ์เราให้ดีนะคะว่าเออเป็นยังไงแล้วเรามีความเข้ากันได้กับเขามากแค่ไหนนะคะ เพื่อให้การทำงานของเรามันจะได้ไม่น่าอึดอัดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเกิดตอบรับขึ้นมาจริงๆ ก็ ฝากไว้ประมาณนี้ค่ะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ โดยเฉพาะคนที่กำลังจะไปสัมภาษณ์งาน ถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์แล้วก็อยากให้มีคลิปแนวนี้ขึ้นมาอีกนะคะ ก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้ subscribe ยังไงก็ต้องรบกวน subscribe ให้ช่องวิต้าด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่กับหัวข้อหน้า อืม ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่มีคอมเมนต์ว่าเคยเจอแบบคำถามแปลกๆ หรือว่าอะไรจากผู้สัมภาษณ์เนี่ยก็มาแชร์กันได้นะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมีอะไรมีมีอะไรก็อยากจะมาแชร์กันจริงๆว่าแบบเออมีใครเจอประสบการณ์อะไรที่แปลกๆจากการสัมภาษณ์อะไรประมาณไหนบ้าง แล้วมีคำถามอะไรที่มันดูมันดูแปลกๆนะ ดูแบบเอ๊ะเขาถามไปเพื่ออะไรเรามาลองคุยกันดูนะ ค่ะ วันนี้ก็เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย แย่